งานเข้า แพท ณปภา จอดดราม่าหลังโพสต์คลิปลูกไม่ต้องไปแล้วโรงแรมอินเตอร์ งานเข้าเต็มๆสำหรับแพท ณปภา ที่ก่อนหน้านี้โพสต์คลิปกับน้องเรซซิ่งพร้อมเขียนข้อความ หลังจากเรียนอินเตอร์มา 3 ปีนี่คือสิ่งที่ได้พร้อมแคปชั่นว่าไม่ต้องไปละโรงเรียนอินเตอร์อะ ซึ่งในคลิปสาวแพทได้หยิบแบบทดสอบมาถามลูกชาย น้องเรซซิ่งเพื่อเป็นการวัดความรู้ ลักษณะเหมือนมีการเล่นมุกกันขำๆกับ skill ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับหมวดผลไม้ คำตอบที่ได้จากน้องเรซซิ่ง ทำเอาเธอแอบปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว อาทิ papaya มะละกอ เท่ากับส้มตำ แอปเปิล แอปเปิล เท่ากับมะเขือเทศ orange ส้ม เท่ากับแตงโม kiwi กีวี เท่ากับไม่รู้จัก ล่าสุดพบว่าเกิดปมดราม่าสนั่นถึงขั้นจะแบนแพทอย่าง ถ้าคุยเล่นยิ่งผิดเพราะเอาลูกใส่ชุดนักเรียน ทำให้เสียหาย ประเด็นนี้คงถูกเชิญมาคุยเพราะผปค.ไม่พอใจ ผปค.อื่นที่ไม่พอใจจะแบนเขาได้ แต่ล่าสุดแพทและลูกชายได้โพสต์อีกหนึ่งคลิป เป็นการรีวิวผลไม้ถามตอบเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแม่แพท พอถามปุ๊บลูกชายก็ตอบกลับมาอย่างถูกต้องและชัดเจน